ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 1053 เจ้าไม่เย็นหรอ แต่ข้าเย็น ตอนที่ 3เมื่อได้ยินสิ่งที่อูเสวียถาม อูเหยาก็มีสีหน้าแปลกๆอยู่แวบหนึ่ง ก่อนหน้านี้ อูเสวียไม่เคยถามอะไรเขาเลยสักครั้ง ว่าเขาเป็นใคร เขามักจะไปที่ไหนในแต่ละวัน นางไม่เคยถามเขาเลย แต่วันนี้นางกลับถามเขาแล้ว ในขณะเดียวกัน อูเสวียก็ยังคงมองมายังเขาอย่างจริงจัง อูเหยานั้นไม่ได้ไม่พอใจในคำถามของนางเลย แต่เขากลับยิ้มมากขึ้นแทน ข้าต้องไปทำธุระบางอย่าง และตอนนี้ก็จัดการเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่อูเสวียถามเรื่องของเขา ถ้าเขาจะเข้าใจว่าเด็กน้อยคนนี้เริ่มสนใจเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเขาแล้วได้ไหมนะ แล้วยังต้องไปอีกไหม อูเสวียอดถามไม่ได้ ยังไม่ใช่เร็วๆนี้หรอก อูเหยาตอบ พลางมองมายังอูเสวีย ดวงตาสีดำสนิทก็เปลี่ยนเป็นสีม่วง ดวงตาสีม่วงนั้นสะท้อนภาพของอูเสวียราวกับอยากฝังภาพนั้นให้เข้าไปในจิตวิญญาณของเขาตลอดกาล เมื่อได้ยินคำตอบ อูเสวียก็ไม่พูดอะไรอีก อูเหยาก็อุ้มนางขึ้นและเดินไปนั่งที่เก้าอี้ จากนั้นก็วางนางลงบนตักของเขา มือข้างหนึ่งจับใบหน้าเล็กๆของอูเสวีย สายตามองสำรวจทุกส่วนอย่างละเอียด ไม่อยากให้ข้าไปหรือ เสียงของอูเหยาถามอย่างข่มกลั้นเล็กน้อย อูเสวียก็มองเขาอย่างลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้าน้อยๆหนึ่งครั้ง งั้นข้าก็จะไม่ไป อูเหยาพูดขึ้นทันที อูเสวียถึงกับทำตาโตมองใบหน้าที่มีรอยยิ้มกว้างของอูเหยา แต่ท่านมีธุระที่ต้องไปจัดการนี่ อูเสวียก็แค่คิดเท่านั้น นางไม่ได้คาดว่าเขาจะอยู่จริงๆซะหน่อย อูเหยามีความลับซ่อนอยู่มากมาย สัญชาตญาณของนางบอกว่า เรื่องที่เขาทำอยู่เกินกว่าที่นางจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยได้ ซึ่งการฝืนให้เขาอยู่กับนางจะเป็นการเห็นแก่ตัวเกินไป และอูเสวียก็ไม่อยากทำอย่างนั้นด้วย ในใจของข้าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าเจ้าหรอก อูเหยาพูดพลางกุมมือของอูเสวียและส่งยิ้มกว้างให้กับนาง แน่นอนว่าหัวใจของอูเสวียอยู่ๆก็เต้นผิดจังหวะทันที นางอยากจะบอกอูเหยามากเลยว่า เขาไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นหรอก มันก็แค่ความรู้สึกของนางในวันนี้ที่มันแปลกๆก็เท่านั้น เขาไม่ต้องจริงจังกับคำพูดของนางก็ได้ แต่เมื่อนางมองเข้าไปในดวงตายิ้มๆคู่นั้นแล้ว คำพูดพวกนั้นก็ดูเหมือนจะติดอยู่ในลำคอของนาง ทำให้นางไม่สามารถพูดออกมาได้ ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตาม แต่เจ้าไม่ต้องกังวลไป ข้าไม่จำเป็นต้องทำเรื่องพวกนั้นด้วยตัวเองหรอก ราวกับรู้ถึงความลำบากใจของอูเสวีย อูเหยาจึงอดหัวเราะออกมาไม่ได้ เขายื่นหน้าเข้ามาใกล้นางมากขึ้น และเอาหน้าผากของเขาเข้ามาแนบกับหน้าผากของนางพร้อมกับพูดเบาๆว่า เว้นแต่ว่าน้องอูเสวียไม่อยากให้ข้าอยู่ด้วย ไม่ อูเสวยก็รีบตอบทันที อูเสวยรู้สึกว่าการพูดของนางเสื่อมถอยลงไปอีกครั้ง หลังจากที่เกิดใหม่ นางได้เจอสิ่งต่างๆมากมาย ได้มีครอบครัว มีเพื่อน ทำให้ตัวนางค่อยๆเปลี่ยนไป ความสามารถในการแสดงความรู้สึกของนางก็พัฒนาขึ้นมาอย่างช้าๆ แต่ว่าตอนนี้ราวกับว่านางย้อนกลับไปสู่อดีตที่ไม่รู้ว่าจะพูด หรือแสดงความรู้สึกออกมาอย่างไร อูเหยาก็ทำได้เพียงแค่หัวเราะและกอดนางเอาไว้ในอ้อมแขนของเขา พร้อมกับพูดด้วยเสียงที่อ่อนโยนและปลอบประโลมว่า ดีจังที่ไม่ใช่ เจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องอื่นๆหรอก ข้ารู้ว่าจะจัดการธุระของข้ายังไง แต่น้องอูเสือไม่เห็นว่าข้าเป็นพี่ชายเจ้าแล้วหรอ พอได้กอดร่างเล็กๆเอาไว้แบบนี้ ก็ทำให้อูเหยาอดนึกถึงตอนที่พวกเขาเพิ่งพบกันไม่ได้ ตอนนั้นอย่าได้คิดจะกอดนางเอาไว้แบบนี้เลย กระทั่งจะเข้าใกล้สักหน่อย เด็กน้อยคนนี้ก็จะเอาเข็มเงินออกมาแล้ว ตั้งท่าเหมือนจะฆ่าเขาให้ตายซะเดี๋ยวนั้น เมื่อได้ยินคำถาม ใบหน้าของอูเสือก็ร้อนขึ้นมาเล็กน้อย ขณะที่นางนึกถึงความทรงจำเดียวกับอูเหยา โชคดีที่อูเหยามองไม่เห็นยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 1054 เจ้าไม่เย็นหรอ แต่ข้าเย็น ตอนที่ 4ในตอนนี้เมื่อเห็นว่าเจ้าปีศาจทำให้นายหญิงของมันสงบลงได้สำเร็จ เจ้าแมวดำตัวน้อยก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ถึงมันจะกลัวเจ้าปีศาจอูเหยามาก แต่มันก็ต้องพูดว่าความสามารถในการปลอบนายหญิงของเขาเนี่ยได้ผลดีซะจริงๆ เมื่อความคิดนั้นผุดขึ้นมา เจ้าแมวดำตัวน้อยก็อดปาดน้ำตาไม่ได้ จู่ๆมันก็รู้สึกว่านายหญิงของมันกำลังจะถูกขโมยไป ในใจก็รู้สึกเจ็บปวดขึ้นมาทันทีข้าต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า อูเสือพูด เมื่อครู่น้ำเย็นเฉียบสาดไปทั่วตัวนาง และในอากาศเช่นนั้น การใส่เสื้อผ้าเปียกๆแบบนี้ ไม่ได้ทำให้สบายตัวเอาเลยจริงๆ ไปสิ อูเหยาก็ปล่อยอูเสือ แล้วออกจากห้องไปทันที พร้อมกับปิดประตูตามหลัง อูเสือมองมายังประตูที่ปิดสนิท นางก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่ว่าความตึงเครียดในช่วงที่ผ่านมามันบรรเทาลงซึ่งนั่นจึงทำให้นางจัดการเปลี่ยนเสื้อผ้าของตัวเองด้วยชุดใหม่อย่างเร็วพลัน ทันทีที่อูเหยาก้าวออกมาจากห้อง รอยยิ้มของเขาก็หายไปทันที เหมือนกับควันที่กระจายไปตามสายลม ดวงตาสีม่วงคู่นั้นทอประกายอำมหิต เย่ฉากับเย่เหมยก็ปรากฏตัวขึ้นทันที และคุกเข่าลงตรงหน้าอูเหยา นายท่านจิว อูเหยาหรี่ตาลง เขายกมือขึ้นข้างหนึ่ง แล้วเยี่ยฉาที่อยู่ห่างออกไปก็พบว่าตัวเองถูกยกลอยขึ้นไปกลางอากาศ หมอกสีดำพันอยู่รอบคอเยี่ยฉาเหมือนกับมีมือบีบคอเขาอยู่ ตอนนั้นเจ้าอยู่ที่นั่นด้วยใช่ไหม เสียงของอูเหยาตอนนี้เย็นชากว่าตอนที่อยู่ในห้องอย่างน้อย10 เท่าเลยทีเดียว ครับ เยี่ยฉาหายใจไม่ออกขึ้นทุกที ใบหน้าของเขาซีดขาว ปราศจากสีเลือด แล้วเจ้าไม่ทำอะไรเลยงั้นหรือ อูเหยาหรี่ตาลงอย่างน่ากลัว รังสีอำมหิตในดวงตาโหดเหี้ยมขึ้นไปอีก ใบหน้าของเยี่ยฉาก็ขาวซีด แต่เขาไม่กล้าต่อต้านเลยแม้แต่น้อย คุณหนูสั่งเอาไว้ ถ้านางไม่เอ่ยปาก ห้ามข้าลงมืออะไรทั้งนั้น นิ้วมือข้างที่ยกอยู่ของอูเหยาก็บีบเข้ามาทันที เสียงกระดูกแตกดังจากคอของเยี่ยฉาเบาๆ เยี่ยเหมยที่คุกเข่าอยู่ด้านหนึ่งก็เหงื่อออกจนชุ่ม เขาคุกเข่านิ่งอยู่กับพื้น ขณะที่คอของเยี่ยฉากำลังจะหักนั้นเอง อูเหยาก็ดึงมือกลับไป เมื่อไม่มีอะไรจับไว้ เยี่ยฉาก็ร่วงตกลงมากองที่พื้นทันที โดยที่เขาไม่ส่งเสียงร้องออกมาเลยสักนิด ถ้ามีครั้งต่อไปเจ้าตายแน่ อูเหยาพูด เยี่ยฉาก็ไม่อาจมัวสนใจความเจ็บปวดที่คอของเขาได้ เขารีบคุกเข่าขึ้นทันที ในตอนนั้นที่คอของเขาก็มีรอยรัดอยู่เห็นได้อย่างชัดเจน ครั้งนี้ข้าน้อยทำหน้าที่ล้มเหลว ถ้าเกิดขึ้นอีกครั้ง ข้าน้อยจะขอชดใช้ความผิดนี้ด้วยชีวิต ครั้งนี้มันเกินความคาดหมายของเยี่ยฉาจริงๆ ปกติอูเสียจะใจเย็นและแก้ปัญหาได้อย่างดีมาตลอด ในตอนที่จูซินรุ่ยเข้าใกล้อูเสีย อูเสียก็ไม่ได้มีปฏิกิริยามากนัก เยี่ยฉาจึงแอบสังเกตสถานการณ์ต่อ พอฉูซินรุ่ยจูบอูเสีย เยี่ยฉาก็คิดที่จะลงมือ แต่เขาเห็นท่าทางเฉยๆของอูเสีย และยังคงจำคำสั่งของอูเสียได้ เขาจึงตัดสินใจซ่อนตัวต่อไปนั่นเอง แต่เมื่อเยี่ยฉาตามอูเสียกลับมาที่นี่ และได้เห็นการกระทำของอูเสียที่เกือบเหมือนการทรมานตัวเอง เยี่ยฉาก็รู้ว่าไม่ใช่เพราะอูเสียไม่ใส่ใจ แต่เป็นเพราะนางไม่รู้ว่าจะแสดงความรู้สึกในตอนนั้นออกมายังไง และนางทำได้แค่ระบายความรังเกียจออกมาอย่างที่สุด เยี่ยฉาจึงรู้สึกผิดและเสียใจเป็นอย่างมาก เขาเกลียดตัวเองที่ไม่เอาใจใส่ จนจับความผิดปกติของนางไม่ได้ อูเหยาก็ทำเสียงหึออกมา พร้อมกับพูดว่า ถ้าไม่ใช่ว่าเจ้าเคยช่วยชีวิตน้องอูเสือเอาไว้ครั้งหนึ่ง และนางรู้สึกติดหนี้เจ้าอยู่แล้วก็ เจ้าได้ตายไปแล้วจากเหตุการณ์ครั้งนี้ เยี่ยฉาก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมาอีก เขาคุกเข่าอยู่ตรงนั้น ในใจก็สับสนวุ่นวายไปหมด ความทรงจำในตัวตนเก่าของเขาค่อนข้างคลุมเครือ เขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาเคยช่วยชีวิตอูเสวียเอาไว้